เดี๋ยวก็เป็น intro นะฮะหนกก็ฝากเป็นเรื่องของการตอบคำถาม ความคืบหน้าการดำเนินคดีนะครับการดำเนินคดีในประเด็นที่ มีการนำเสนอ ขายสินค้าในสื่อ นะที่ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวพร้อมแจ้งกันแล้วกัน
เอาเรื่องอะไรก่อนเรื่องคลิปหลุดครับ
ฮะ
เอาเรื่องคลิปก่อนใช่ไหม
อะไรนะ
เรื่องอะไรก่อน
เอาเรื่องไหนก่อนคะเรื่อง มีเรื่อง Lazada กับเรื่องคลิป เรื่องคดีคุณแตงโม
คลิปนิติเวชนะ
โอ้ไม่ผมมาตอบเรื่อง Lazada ครับเรื่องครับเรื่อง ถ้าพร้อมแจ้งครับ แต่จริงจัดเป็นลักษณะเป็นเรื่องโต๊ะกลม round table นั่งคุยนั่งตอบคำถามน่าจะ ง่ายๆสบายกว่าลองดู นะครับถ้าพร้อมนะครับ ก็เรียน สื่อมวลชนนะครับที่มา ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับในวันนี้ก็จะเป็นการ อัปเดตนะครับการ ดำเนินคดีนะครับกับ แพลตฟอร์มที่เสนอขายสินค้านะฮะของ ในประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือ Lazada นะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้สั่งให้มีการ ติดตามนะฮะแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะฮะนับตั้งแต่ทางเรา มีการข่าวนะครับรับตั้งแต่ มีการทำโฆษณาออกไปนะครับเราได้ทราบข่าวเมื่อวันที่ ช่วงวันที่5พฤษภาคมนะฮะช่วงเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมานะก็ตามที่ปรากฏ ในหลายๆสื่อนะครับ มีการนำเสนอขายสินค้านะครับในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มในหลายๆที่นะครับ ก็เป็น เนื้อหาที่มีการพาดพิงนะครับไปยัง บุคคลนะครับที่ มี อาการเจ็บป่วยนะครับมีความบกพร่องนะครับมีความเขาเรียกว่าไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมนะฮะ ในประเด็นดังกล่าวนะครับ เมื่อวันที่7พฤษภาคมนะที่ผ่านมา ก็ได้รับรายงานว่าทางคุณศรีสุวรรณจันยานะครับได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีนะครับกับผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล่อยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเหล่านี้ออกไปนะครับโดย มีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีนะครับอย่างน้อยใน2ข้อหานะครับข้อหาที่1ก็คือในเรื่องของข้อหาตาม มาตรา112นะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับ ข้อหาที่2ก็เป็นข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับปี 2560นะฮะโดยเฉพาะยิ่งในมาตรา 14 วงเล็บ3นะครับแล้วก็ยังจะมีข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่คุณศรีสุวรรณจันยาได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนที่ปอท.เรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับซึ่ง ท่านรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับร่วมกับทางท่านผู้ว่าการปอท.นะครับ ก็ได้ดำเนินการตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับเพื่อจะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ โดยได้มีการสอบปากคำนะครับตัวแทนจาก ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะหรือที่เรียกว่าสปปส.นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกระทรวง DS นะครับในเรื่องดังกล่าว พร้อมทั้งมีการประสานงานไปยังกระทรวง DS เพื่อที่ให้ดำเนินการปิดกั้น นะครับ URL นะครับณเวลานี้นะฮะเรามีการประสานงานไปทั้งสิ้น 49 URL นะครับซึ่งก็จะเป็นการปิดกั้น URL ที่ นำ เนื้อหาที่มีความไม่เหมาะสมนะครับไปโพสต์ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม รวมถึงลิงก์ที่นำไปแชร์นะในส่วนต่างๆนะครับซึ่งก็ได้รับรายงานว่าทาง รัฐมนตรี DS เองนะฮะท่านก็ได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คงดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่นะฮะแล้วก็คงจะมีการดำเนินการปิดกั้นตามคำร้องขอของ พนักงานสอบสวนปอท.นะครับก็น่าจะเป็นการดำเนินคดีในส่วน การสืบสวนนะครับก็มีความคืบหน้านะครับเราก็มีการดำเนินการ รวบรวมพยานหลักฐานในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะ ดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่เนื้อหาตรงนี้ออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็น บริษัทที่รับดำเนินการด้านคอนเทนต์ก็ดีนะครับ บริษัทที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มคือ Lazada นะครับแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการนะครับตัวนักแสดงก็คงต้องไปดูนะครับว่า ดูแล้วจากพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนั้นจะสามารถดำเนินคดีใดนะฮะแล้วก็ดำเนินการอย่างไรต่อไปได้นะครับก็นำเรียนไปว่า นั่นเป็นเรื่องของการดำเนินคดีนะครับ สืบเนื่องจากการดำเนินคดีนะครับก็ มีการมาร้องให้ทาง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองนะครับได้ไป ดูในเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับของผู้ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องนี้นะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็ทราบว่าทาง เพื่อการตรวจสอบสวนกลางนะครับก็ได้กรุณาสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปดูในเรื่องของเส้นทางการเงินก็ดีนะครับ การโฆษณาขายสินค้าทางออนไลน์ก็ดีนะครับว่าเป็นการดำเนินการตาม กฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหรือไม่อย่างไรนะครับก็เรียนว่าเราคงไม่ได้ไปเลือกปฏิบัตินะครับเนื่องจากว่า มันเป็นประเด็นที่ ผมไม่อยากใช้ว่ากระแสสังคมนะครับผมว่ามันเป็นประเด็นที่ ผู้ที่บริโภคสินค้าและบริการนะครับผู้ที่เสพสื่อออนไลน์ได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องนี้ การกระทำในลักษณะดังกล่าวนั้นมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับถึงแม้ว่านับตั้งแต่วันเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับจะมีการออกแถลงการของบริษัทเอเจนซี่ นะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำเนื้อหานะครับว่ามีการนำเนื้อหาออกนะครับแสดงความรับผิดชอบไปแล้วนั่นก็เป็นเพียงความรับผิดชอบของในแง่ของ บริษัทผู้ที่ดำเนินการนะครับแต่ว่าอย่างที่นำเรียนนะครับว่า ในการดำเนินการดังกล่าวนั้นนะครับเมื่อ มันมีการกระทำความผิดที่ เสี่ยงต่อการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายความมั่นคงนะท่านก็ทราบอยู่แล้วว่า เราอยู่ใน บ้านเมืองนะครับมันมีกฎหมายที่ บังคับให้เราจะต้อง ปฏิบัติตามเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้ นะครับบ้านเมืองต้องมีกฎหมายมือขื่อมีแปรนะครับ ในมุมมองของทางบริษัทเองนะครับอาจจะมองว่า มันเป็นการจัดทำแคมเปญเพื่อที่จะ ทำให้เกิดยอดซื้อนะครับการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านการตลาดนะแต่เอาเป็นว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้ย้อนกลับไปดูนะสิทธิหน้าที่ เรามีหน้าที่อย่างไรนะครับปฏิบัติตามกฎหมายทุกฉบับ อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับอย่าไปละเมิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะฮะ ชื่อกฎหมายท่านทราบอยู่แล้วว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเพราะนั้นแล้ว ความมั่นคงนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องตระหนักเอาไว้นะครับ ใน ความคืบหน้าในการดำเนินคดีนะครับก็จะมีการนำเรียนให้สื่อมวลชนนะฮะนำเรียนชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบเป็นระยะระยะ ก็เรียนยืนยันว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะครับมีการดำเนินการมานับตั้งแต่ มีการ ปล่อยคลิปนะครับปล่อยคอนเทนต์ตัวนี้ออกไปสู่สาธารณชนอยู่แล้วนะฮะนับตั้งแต่วันที่ 5 มีการดำเนินการมานะครับแล้วเมื่อวานนี้เองนะครับก็ ในส่วนของผมเองนะครับซึ่งเป็นผู้แทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนนะครับในเรื่องของการดำเนินการดังกล่าวนะครับในเรื่องของการให้พิจารณาใช้วิจารณญาณนะครับรวมถึงประชาชนนะครับในการที่จะบริโภคสินค้าหรือบริการนะครับท่านเอาไปคิดเอาแล้วกันว่าในการนำผู้อื่นมาล้อเลียนลักษณะแบบนี้นะครับความเจ็บป่วยนะฮะถ้าคนเหล่านั้นเป็นคนใกล้ตัวเราเป็นญาติพี่น้อง นะครับเป็นคนในครอบครัวท่านจะรู้สึกอย่างไร นะครับในมุมหนึ่งท่านอาจจะมองว่าอาจจะไม่เป็นไรนะครับสามารถที่จะใช้ เรียกยอดขายนะครับทำ marketing campaign ช่วยยอดซื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ในทางบริษัทก็ว่าไป แต่ในมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมที่ผู้บังคับใช้กฎหมายจะต้องดำเนินการอย่าง เด็ดขาด นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเยี่ยงอย่างนะครับหรือไม่ให้ คนในสังคมมองว่า แล้วหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทำอะไรอยู่ ซึ่งเรามีการดำเนินการอยู่แล้วเรียนว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับดำเนินการแต่ในบางส่วนนะครับที่เป็นเนื้อหาสาระที่อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดี ซึ่งถ้าเกิดพูดออกไปเยอะนะครับมันก็จะเป็นการไปกระทบการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เองมันก็ต้องมีจุดกลางในการที่จะ ให้ข่าวนะครับมันไม่ใช่ว่ามีการแสดงจุดยืนจากหน่วยงานต่างๆแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการครับแล้วก็ทราบว่าทางบริษัทเองนะครับก็ถูกกดดันนะครับถูกลักษณะการดำเนินการที่เรียกว่า social sanction หรือว่าการกดดันทางภาคสังคมนะครับท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงนี้เองก็อยากใช้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เรา ไม่มีทางเลือก เราต้องบังคับใช้กฎหมาย นี่คือสิ่งที่เจ้าที่ตำรวจดำเนินการอยู่นะครับถ้าท่าน ทำมาค้าขายทำธุรกิจตรงไปตรงมาสุจริตไม่ได้ฝ่าฝืนกฎหมายข้อใดเลยก็คงจะไม่มีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะยิ่งตำรวจจะไปยุ่งกับท่าน นะฮะแต่ถ้าท่านฝ่าฝืนกฎหมายโดยเฉพาะยิ่งในหมวดของความมั่นคงนะครับเราจำเป็นจะต้องปฏิบัติ นะครับปฏิบัติหน้าที่ตามกรอบกฎหมายที่ให้อำนาจและหน้าที่เอาไว้ครับ
ท่านครับก่อนหน้านี้มันมีสามเหล่าทัพที่ก็ออกมาแบรนด์จากยี่ห้อนี้นะครับผมว่าไม่มีการรับสินค้าและห้ามเข้ามาส่งในสำนักงานอะไรทั้งหมดเนี่ยทางตำรวจทางตลเนี่ยมีการออกคำสั่งนี้เหมือนกับสามเหล่าทัพบ้างไหมครับ
คือ เรียนแบบนี้ครับใน ต้องมองก่อนตำรวจอะเรามีอยู่2สถานะ1คือผู้บังคับใช้กฎหมาย ส่วนที่2ก็คือประชาชนทั่วไปนะครับ ในส่วนของการที่จะแบนหรือไม่แบนผมอยากจะใช้คำว่า เป็นเรื่องที่ทางผู้บังคับบัญชานะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านอยากจะให้กำลังพลที่มี 200,000 กว่าคนนะครับ รวมถึงประชาชนด้วยนะฮะเราใช้ เหตุการณ์ตรงนี้มาเป็นตัวตั้งนะครับว่า ถ้าท่านรู้สึกว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่รับไม่ได้ ท่านก็ควรจะมีวิธีการในการปฏิบัติกับแพลตฟอร์มเหล่านี้อย่างไร นะครับแล้วก็เชื่อว่า ก็คงจะไม่ต้องมีคำสั่งไปห้ามปรามนะฮะเจ้าที่ตำรวจ 200,000 กว่าคน นะครับเนื่องจากว่าถ้าท่านพิจารณาแล้วไตร่ตรองแล้วนะครับ การซื้อขายสินค้าลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่าที่ไหนก็มี นะครับก็คงไม่ใช่แพลตฟอร์มที่เป็นประเด็นอยู่ที่เดียวท่านหาซื้อที่ไหนก็ได้ มันอาจจะมีความจำเป็นนะครับหรือไม่จำเป็นอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะแต่สิ่งที่อยากจะพยายามสื่อสารไปถึงประชาชนทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงข้าราชการตำรวจนะครับว่าการทำคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์แบบนี้นะฮะนำอาการเจ็บป่วยนะครับนำความพิการนำความบกพร่องนำความไม่เสมอภาคนะครับมาล้อเลียนลักษณะแบบนี้แล้วไปแตะในส่วนความผิดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง นะครับท่านไปดูก็แล้วกัน ในอารยประเทศเองนะครับเขาก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหมวดความมั่นคง นะครับไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะคล้ายคลึงกันนะครับในบางส่วนของกฎหมายไทยการบังคับใช้ก็คล้ายกันนะครับจะมาบอกว่า ไม่มีกฎหมายเรื่องความมั่นคงในหลายประเทศ คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีรายละเอียดในการบังคับใช้กฎหมายออกมาเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ออกมานะครับคราวนี้เราอยู่ในประเทศไทย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราคงต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทย นะครับพื้นฐานก็คงจะไปอ้างว่าคงไม่รู้กฎหมายคงเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบก็คือว่า คงจะไม่ได้มีคำสั่งอะไรไปห้ามข้าราชการตำรวจนะครับหรือการส่งของไอ้ต่างๆนานาเพราะว่ามันมีวิธีการในการสั่งของนะครับ สั่งของจากแพลตฟอร์มหนึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าแพลตฟอร์มนี้จะเป็นคนทำหน้าที่ในการส่งของก็คงไป outsource ใช้ไรเดอร์หรือบริษัทส่งของต่างๆ delivery service ต่างๆไปนะก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการดำเนินการทางธุรกิจไปนะครับแต่ว่าต้นทางเองนะครับในเมื่อต้นทางก็ย้อนกลับไปว่าการออก Marketing Campaign แบบนี้นะครับออกมาเพื่อที่จะให้ถูกใจลูกค้าสามารถที่จะดึงดูดยอดขายเข้ามาได้มันควรต้องย้อนกลับไปว่าแล้วในแง่ของผู้บริโภคเอง นะครับข้าราชการตำรวจ 200,000 กว่าคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้บริโภคท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าถ้าเจอคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้นะครับจะสมควรหรือไม่อย่างไร นะครับแต่ในส่วนของการแสดงจุดยืนขององค์กรต่างๆก็คงเป็นท่าทีของแต่ละองค์กรแต่สุดท้ายแล้วก็มีวัตถุประสงค์ เดียวกันนะครับคือในเรื่องของเขาเรียกว่า social sanction นะครับแต่ว่าในการบังคับใช้กฎหมายนะครับหรือ law enforcement ก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่ง เราไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านได้กำชับมานะครับนับตั้งแต่ท่านทราบเรื่องนะตั้งแต่วันที่ 5 แล้วว่าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับวันนี้ก็วันที่ 11 มีการดำเนินการมาโดยตลอดแต่เราคงไม่สามารถที่จะไปตอบ ได้ทุกวันนะฮะหรือว่าทั้งวันว่าดำเนินการอย่างไรคงต้องถึงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะชี้แจงให้ทราบว่ามีการดำเนินการแล้วดำเนินการอย่างไรแล้วการดำเนินการในขั้นต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับสำหรับในการดำเนินการขั้นต่อไปที่เกิดขึ้นนะฮะก็คงจะมีการ เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำ นะครับในลักษณะต่างๆคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับกับการที่มีการมาร้องทุกข์กล่าวโทษลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะพิสูจน์ทราบความผิด นะฮะถึงจะมีการแจ้งข้อหาที่เกี่ยวข้องส่วนการแจ้งข้อหาหรือการดำเนินการกับทางผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นจะเป็นในเรื่องของการ ออกหมายเรียกหรือออกหมายจับก็คงเป็นไปตามกระบวนการแล้วก็เป็นไปตาม เขาเรียกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่แล้วครับ
ประมาณกี่รายครับที่จะมีการถูกเรียกออกหมายจับหรือหมายเรียก
คือเท่าที่ได้รับรายงานณขณะนี้อย่าเพิ่งเป็นรายก็แล้วกันนะครับเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็น บุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยก็3ราย นะครับผมใช้คำว่าผู้เกี่ยวข้องก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในกระบวนการในการรับคำร้องทุกข์นะครับเมื่อเรารับคำร้องทุกข์จากผู้ร้องทุกข์หรือผู้กล่าวหาแล้วนะครับเราคงยังไม่สามารถที่จะตัดสินอะไรได้จากเฉพาะคำร้องทุกข์ก็คงมีการรวบสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานส่วนเกี่ยวข้องจึงจะสามารถที่จะชี้ชัดลงมาได้ว่ามีกลุ่มบุคคลนะฮะที่จะต้องดำเนินคดี กี่รายไม่ว่าจะเป็น บริษัทไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลคือบริษัทนั่นเองครับ
ที่บอกว่าจะมีการดำเนินคดีกับตัวของนักแสดงเองด้วย อย่างตัวนักแสดงเนี่ย เขาจะโดนความผิดเหมือนกับผู้ผลิตคอนเทนต์เลยไหมคะ หรือว่าจะต้องไปดู
ต้องไปดูครับเป็นคำถามที่ดีนะฮะเพราะว่า ณเวลานี้ยังตอบไม่ได้เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับการเรียกผู้หนึ่งผู้ใดมาให้ถ้อยคำก็เป็นหนึ่งในกระบวนการสอบสวนอยู่แล้วนะครับแต่เราก็คงจะไม่ได้ฟังคำให้การแต่เพียงอย่างเดียวมันจะต้องมี พยานหลักฐานนะครับมีการดำเนินการในส่วนอื่นมาประกอบกันด้วยนะครับก็เราดำเนินการตามกฎหมายที่อำนาจเอาไว้มันมีเขียนชัดเจนอยู่แล้วว่าการสืบสวนคืออะไรการสอบสวนคืออะไรนะครับเราก็ดำเนินการเป็นไปตามนั้นนะฮะ ก็อยากจะฝากไว้สุดท้ายนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็ผม ใน ตอบในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องที่เกิดขึ้นมีการดำเนินการมาตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมแล้ว นะครับเราดำเนินการในกรอบอำนาจหน้าที่ที่เรามีอำนาจเอาไว้คือการบังคับใช้กฎหมาย นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนของ social sanction ในส่วนปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่ามีการ ลงโทษทางสังคมนะฮะท่านก็เห็นเป็นระลอกระลอกที่เกิดขึ้นมาอยู่แล้ว นะครับในส่วนของข้าราชการตำรวจเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในประชาชนนะครับที่ก็สามารถที่จะคิดได้ก็ฝากให้มีการไตร่ตรองรวมถึงประชาชนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมนะครับถ้าเราปฏิบัติตามกฎหมายนะครับและโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายนั้นท่านไปดูก็แล้วกันนะในหลายๆประเทศนะครับกฎหมายในหมวดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนั้นถือว่าเป็นกฎหมายที่มีอัตราโทษหนักนะครับเพราะว่าประเทศชาติจะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าความมั่นคงนั้นไม่ได้มีความมั่นคงนะครับ
แสดงว่าไม่มีความจำเป็นที่จะออกคำสั่งหรือเป็นข้อบังคับว่าห้าม บุคลากรของตำรวจ
คงในส่วนตำรวจนะครับอย่างที่นำเรียนไว้ก็คือหมายความว่าอยากจะให้ใช้เขาเรียกว่าดุลพินิจนะฮะหรือวิจารณญาณของตนเองนะครับว่าท่านสามารถจะซื้อท่านเลือกซื้อของได้หนึ่งอย่างนะจากหนึ่งแพลตฟอร์ม นะครับแต่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งที่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้กับอีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งเขาทำมาค้าขายตามปกตินะครับท่านจะเลือกอะไรท่านจะเลือกเป็นลูกค้าของใคร นะครับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้มันก็มีการพลวัตในส่วนของ ความรู้สึกนะครับนึกคิดที่มีต่อแพลตฟอร์มขายสินค้าแล้วนะฮะท่านไปดูก็แล้วกัน ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มยกตัวอย่างเช่น TikTok ก็แล้วกันนะครับจริงๆแล้วการออกTikTok แอปพลิเคชันมาก็คงจะมีประโยชน์ในแง่ของการ ติดต่อสื่อสารการเรียนรู้นะครับการเขาเรียกว่าความบันเทิงต่างๆแต่ตอนหลังมันก็มีการบิดเบือนนะฮะนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นะฮะท่านก็ไปดูแล้วกันนะครับมีทั้งในส่วนที่คอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์ศึกษาได้สามารถเรียนรู้ได้เลยนะครับสามารถสร้างความบันเทิงได้แต่มันก็ต้องเข้าใจว่ามีเขาเรียกว่าคนที่สร้างคอนเทนต์ ที่มักจะใช้ช่องทางลักษณะแบบนี้นะฮะไปทำสิ่งที่แปลกประหลาดนะครับไปฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าฝืนศีลธรรมอันดีไปทำในสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันไม่ได้ยอมรับกันลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ อย่างนี้นี่แสดงว่าถ้ามี แพลตฟอร์มอื่นๆหลังจากนี้เนี่ยคือเขาก็ต้องระวังแล้วถ้าเกิดก่อนหน้านี้ถ้ามีคนแจ้งเข้ามาว่ามีเนื้อหาที่ส่อไปในแนวเนี้ยเราจะตามย้อนหลัง
เราดูอยู่จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะแพลตฟอร์มที่เป็นประเด็นนี้นะฮะจริงๆก่อนหน้านี้เองอ่ะเราก็มีการมอนิเตอร์มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเนื้อหาที่มันยังไม่ได้ไปแตะในส่วนนี้เรื่องของความมั่นคงมากหรือว่าเป็นเนื้อหาที่ ดำเนินคดีตามกรอบกฎหมายธรรมดาก็มีการดำเนินคดีนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยไปแต่ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เอง ในการใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มในการสื่อสารปกติหรือในการทำการตลาดของบริษัทเองมันเป็นการใช้ที่เป็นปกติอยู่แล้ว นะครับ ในแพลตฟอร์มที่เป็นปัญหา นะครับก็คงจะมีการใช้ในส่วนของที่เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็พวกที่ก็คนที่ รับผิดชอบก็น่าจะต้องรู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่า เป็นหน้าที่ของใครในการที่จะ approve content นี้ออกไปนะครับเป็นความรับผิดชอบของใครนะครับไม่ใช่อยู่ดีไปปล่อยให้อยู่ในมือใครก็ไม่ทราบแล้วพอปล่อยให้คอนเทนต์ที่มีความไม่เหมาะสมออกมาแล้วปฏิเสธว่าไม่รับทราบมันก็จะหลบเขาเรียกว่าความรับผิดทางกฎหมายไปไม่ได้ มันมีความชัดเจนของมันอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อเป็นความรับผิดชอบยกตัวอย่างเช่นเป็นความรับผิดชอบของผมยกตัวอย่างนะเป็นความรับผิดชอบของ supervisor หรือผู้จัดการลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกน้องไปทำ มันเป็นความรับผิดชอบที่เราปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่ว่าปล่อยคนนี้ออกไปเหมือนกันครับเหมือนข้าราชการตำรวจนะครับ นะฮะลูกน้องออกไปนะครับเป็นผบ.หมู่ลูกแถวออกไปกระทำความผิด ระดับสารวัตรระดับผู้กำกับก็คงจะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คงต้องไปดูตรงนี้ตรงนี้เป็นเรื่องของการสืบสวนการสอบสวนครับ
ค่ะแสดงว่าเคสนี้นี่ไม่ใช่การตั้งธงแต่คือการเห็นชัดแล้วว่ามีความผิดใช่ไหมคะ
ผมว่า เรื่องนี้ประชาชนตอบได้เองนะ เรา การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจการสอบสวนไม่สามารถตั้งธงได้เลยนะครับว่าจะเอาผิดหรือไม่เอาผิด ธงที่เราตั้งอย่างเดียวก็คือว่า ไปดูว่าเขาเรียกว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะฮะการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดขึ้น มันจะไปเข้าข้อกฎหมายข้อไหน อยากให้มองด้วยความเป็นกลางว่าตำรวจเองอ่ะเรามีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเพราะถ้าเราไม่บังคับใช้กฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็จะมีความผิดฐานละเว้น ไม่ปฏิบัติหน้าที่ที่เราจะต้องทำ เพราะนั้นคือเรามีหมวก2ใบนะครับไม่ใช่ว่า พูดง่ายๆว่าตำรวจจะต้องไปหาเรื่อง บริษัทห้างร้านหรือใครที่เกี่ยวข้องไม่ใช่นะครับผมถึงนำเรียนตั้งแต่ต้นว่า ถ้าท่านปฏิบัติตัวตามกฎหมายทำมาค้าขายตามปกติ ไม่ผิดกฎหมายแล้วถ้ามีตำรวจไปกลั่นแกล้งอย่างนี้มันมีช่องทางในการที่จะร้องเรียนนะครับถึงท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ดีนะครับหรือมีหน่วยงานต่างๆองค์กรอิสระพร้อมตรวจสอบนะฮะแล้วท่านไปดูแล้วกันนะครับผมคิดว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยงานที่ได้รับการตรวจสอบหรือถูกตรวจสอบจากทุกภาคส่วนน่าจะมากสุดในประเทศแล้ว เป็นหน่วยงานที่มีการตรวจสอบแล้วก็ต้องตอบคำถามได้ กรณีนี้ก็เช่นกันนะครับในอีกมุมหนึ่งอาจจะมองว่า ไปตั้งธงเหมือนที่ผู้สื่อข่าวได้ถามว่าไปตั้งธงคำตอบไหมว่าจะดำเนินคดีกับเขาก็ย้อนถามกลับไปแล้วสิ่งที่ปรากฏออกกับสาธารณชนมันคืออะไร นะครับแล้วถ้าเกิดผู้สื่อข่าวเองหรือประชาชนเองที่อาจจะ ฟังแล้วไม่สบายใจก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้าท่านเป็นตำรวจ ท่านจะดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไร ท่านจะปล่อยอยู่เฉยๆ หรือท่านจะดำเนินคดีเราก็ดำเนินคดีตามปกตินะไม่ใช่ไปเร่งรัดไม่อะไรท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านในฐานะของหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศท่านก็ไม่ได้ ไปสั่งการนะครับจะต้องดำเนินคดีกับนายกนายขนายคอท่านมีหน้าที่กำกับดูแลนะครับให้การดำเนินคดีนั้นเป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับไม่ใช่ไปจ้องที่ไปหาเรื่องนายกนายขนายคอคงไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
น้องแจ็คตอบเรื่องนี้ไม่ได้เหรอแชทหลุดอ่ะ
อะไรนะ
แชทหลุดอ่ะ
แชทตำรวจหลุดอะค่ะ
อะไรดูนะฮะ
ที่เรื่องที่คุณอัจฉริยะเขาเปิดเผยแล้วมีแชทจากตำรวจหลุดหลายครั้งแล้วอะมันจะต้องมีการลงโทษอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชัด